สวัสดีครับ อยู่กับบุ๊กนะครับในเพจ Asia Bookie Live Thailand นะครับวันนี้จะมาอัปเดตข่าวสารเรื่องฟุตบอลเช่นเคยครับ เมื่อคืนครับผมโรม่านะครับบุกไปเสมอกับเฟเยนูร์ดนะครับ1-1นะครับ โดยนัดนี้นะเดลซี่นะครับเทรนเนอร์นะครับของโรม่านั้นได้ออกมาพูดนะครับ บอกว่ามันเป็นเกมที่ค่อนข้างเล่นยากนะครับสำหรับโรม่านะเพราะว่า เฟเยนูร์ดเป็นทีมที่ต่อบอลเคลื่อนบอลได้ดีมากๆนะครับเขาพยายามที่จะบิวนะครับ ทีมนะครับให้เล่นอย่างด้วยความดุดันนะครับ แล้วก็พยายามที่จะเอาชนะคู่แข่งให้ได้นะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับก็ทำได้เพียงเสมอนะครับ ก็ต้องยอมรับนะครับว่านัดนี้เฟเยนูร์ดเล่นดีมากๆนะครับ แล้วก็อีกอย่างสิ่งหนึ่งที่เดลซี่ออกมาชมนะก็คือทางลูกากูนะครับศูนย์หน้านะที่ทำประตูตีเสมอนะครับ คือเขาบอกว่าลูกากูตอนนี้ต้องพูดตรงๆว่าถ้าสถิติต่างๆนะโอเค อาจจะไม่ใช่ดูเป็นศูนย์หน้าอันดับหนึ่งได้นะครับด้วยแต่เขาเป็นศูนย์หน้าที่พยายามทำการบ้านนะครับ แล้วก็พยายามที่จะ comeback กลับมาอยู่ในฟอร์มที่ดีให้ได้นะครับ มีความตั้งอกตั้งใจนะครับ อันนี้ก็กล่าวชมลูกากูนะเขามีความเชื่อครับว่าลูกากูจะสามารถกลับมาเล่นฟอร์มเก่งได้ในภายต่อไปนะครับผมก็เอาใจช่วยโรม่านะครับผมนัดแรกนะก็เสมอกันไป1-1นะครับก็ยังถือว่าไม่เสียหายมากนะสำหรับผมนะครับผมก็ต้องไปดูอีกทีหนึ่งในบ้านของโรม่านะครับผม โอเคครับ มาอีกคู่หนึ่งนะครับเอซีมิลานนะครับเมื่อคืนนะครับชนะแลนไปได้3-0นะครับผมก็เป็นเลอานะครับออกมาสัมภาษณ์นะครับ ว่าเขาขอบคุณจริงๆนะครับสำหรับเพื่อนร่วมทีมนะครับ แล้วก็ทางแฟนบอลนะครับของเอซีมิลานด้วยที่สนับสนุนเขาเป็นอย่างดีนะครับ โดยเขากล่าวถึงเพื่อนร่วมทีมว่าเขายอมรับเลยครับว่าการที่เขา ประสบความสำเร็จแบบนี้ได้นะเพราะว่าเพื่อนร่วมทีมด้วยนะครับเพื่อนร่วมทีมเขาเข้าใจเขานะครับว่าเมื่อไหร่ที่เขาวิ่งฉีกที่จะไปต้องการที่จะอ้อมกองหลังนะครับ แล้วก็ไปตัดบอลด้วยความเร็วของเขานะครับลูกบอลมักจะถูกส่งมาเสมอนะครับ คือรู้อกรู้ใจกันนะครับเอาง่ายๆคือขอบคุณเพื่อนนะครับ แล้วก็มีอวยเพื่อนด้วยนะครับว่าเขาเข้าใจสไตล์ของเขานะครับ แล้วก็ทำให้เขาเคลื่อนตัวได้ไม่ยากนะครับ แล้วก็รู้ว่าที่ไหนที่ควรจะต้องจ่ายไปให้เขานะครับ ผมแล้วก็แฟนบอลนะครับ ต่อให้มีฟอร์มจังหวะของเขาที่หายไปบ้าง หรือมีความผิดพลาดบ้างนะแต่ว่าแฟนบอลยังคงสนับสนุนและเชื่ออกเชื่อใจเขานะครับสำหรับเรอัลนะครับ ก็อันนี้เพิ่งเป็นข่าวด้วยนะกับแปเชนะครับที่ต้องการตัวแล้วนะที่หันมาก็ต้องดูกันต่อไปครับว่าอาเรอัลจะ เป็นอย่างไรกับเอซีมิลานต่อไปด้วยนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นออกมาชมแล้วก็มีความสุขกับเอซีมิลานนี้ก็อาจจะทำให้แฟนๆที่อกชื่นใจนะครับ แล้วก็หายห่วงไปได้ระดับหนึ่งนะครับ เพราะว่าอย่างที่บอกครับแปเชกำลังต้องการตัวนะทั้งนี้นั้นก็ต้องดูกันยาวๆครับสำหรับเลอาครับผม
บอลก็มีเกมก็มา M88 Thailand ที่หนึ่งของเอเชีย ความบันเทิงครบจบในเว็บเดียว
โอเคครับมาที่ข่าวต่อไปนะครับผมโอ้โหอันนี้ก็เป็นข่าวใหญ่ข่าวหนึ่งนะครับ ก็หลังจากครับบาเยิร์นนะฟอร์มรูดนะครับแพ้ทั้งไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นนะครับแล้วก็ไปแพ้ลาซิโออีก นะครับผมก็มีข่าวนะครับว่าทูเคิลครับอาจจะโดนปลดนะครับ ใน ท้ายการนี้นะครับเพราะแน่นอนครับถ้วยลีกนะครับตอนนี้เป็นเลเวอร์คูเซ่นนะที่ค่อนข้างจะเต็งจ๋านะครับแล้วก็ตัวตายตัวแทนของทูเคิลนะครับที่บาเยิร์นมิวนิกต้องการนะครับไม่ใช่ใครที่ไหนเลยครับชาบี้อลอนโซ่นั่นเองครับผม ก็เป็นที่น่าสนใจมากๆข่าวนี้นะแต่ว่าผมยังแอบเชื่อครับว่าถ้าอลอนโซ่ย้ายไปคุมทีมใหม่ก็น่าจะเป็นลิเวอร์พูลนะสำหรับผมนะผมยังเชื่อว่าเป็นลิเวอร์พูลอยู่นะครับผม ก็น่าสนใจมากๆนะแต่ถ้าเกิดนะครับบาเยิร์นมิวนิกได้คว้าไป ด้วยเงินด้วยอะไรต่างๆก็ตามนะครับ ก็ยิ่งน่าสนใจเข้าไปใหญ่นะครับว่าลิเวอร์พูลทีนี้ละใครจะมาคุมนะครับ แต่ว่าก็มีหลายๆโค้ชนะครับที่ประสบความสำเร็จมากๆนะครับว่างงานอยู่กันเต็มเลยรวมถึงทูเคิลด้วยนะครับถ้าถูกย้ายไปนะครับผมก็ต้องติดตามกันข่าวนี้อย่างใกล้ชิดนะครับต้องดูกันต่อไปนะครับแต่ใจผมยังแอบเชื่อครับว่าอลองโซ่นะครับน่าจะย้ายไปลิเวอร์พูลครับเพราะว่าถ้าเขาไม่ย้ายไปลิเวอร์พูลตอนนี้นะแฟนๆคงอกหักหลายๆคนนะครับแล้วเกิดมาครั้งหน้าหรืออะไรอย่างนี้คงไม่ได้สวยงามแบบรอบนี้นะครับเพราะว่าแน่นอนครับการไปของเจนคอปสำคัญมากๆนะครับแล้วก็อลอนโซ่นะครับตอนนี้เรียกว่าโดดเด่นนะครับและแพรวๆที่สุดเลยนะครับในฐานะผู้จัดการทีมคนหนึ่งนะครับในปัจจุบันนี้นะครับผมก็ต้องติดตามต่อไปครับสำหรับอลอนโซ่นะครับว่าจะไปบาเยิร์นมิวนิกหรือลิเวอร์พูลนะครับแต่ผมเชื่อว่าย้ายแน่นอนนะครับผม โอเคครับมาที่ข่าวต่อไปนะครับผมก็ขอพูดถึงยูเวนตุสบ้างดีกว่านะตอนนี้ยูเวนตุสครับต้องการนะมิดฟิลด์นะมากประสบการณ์นะโทนี่โครสนั่นเองนะของเรอัลมาดริดนะครับโดย โครสเนี่ยใกล้จะหมดสัญญามาดริดแล้วนะครับ แล้วก็จะเป็นการย้ายทีมที่ไม่เสียเงินซื้อตัวด้วยนะครับผมเขาเป็นการหมดสัญญานะครับยูเวนตุสเนี่ยตอนนี้ต้องการนะครับโทนี่โครสนะครับไปร่วมทีมนะครับซึ่ง สำหรับผมนะผมมองว่าโทนี่โครสเนี่ยถ้าเล่นในลีกอิตาลีเนี่ยสบายๆอยู่นะครับเราจะเห็นเลยว่าเพราะอิตาลีเนี่ยเป็นบอลเทคนิคนะครับก็ไม่ใช่บอลที่รวดเร็วมากแล้วก็รุนแรงมากนะครับแล้วก็ด้วยอายุอานามและความเก่าของโทนี่โครสเนี่ยบอกเลยนะครับไม่ยากนะครับสำหรับ การที่จะย้ายไปค้าแข้งที่ยูเวนตุสและยูเวนตุสนะครับก็ยังคงเป็นทีมใหญ่ของอิตาลีนะครับการันตีถ้วยแชมเปี้ยนลีกด้วยนะครับก็น่าจะเป็นแรงจูงใจชั้นดีเลยนะครับให้โทนี่โครสนะครับผมแต่ว่าทั้งนี้นั้นนะครับถ้าเป็นลีกอังกฤษผมก็ยังเชื่อว่าโทนี่โครสก็อาจจะหาความท้าทายได้เหมือนกันนะครับเพราะว่าอย่างคาเซมิโร่ตอนนั้นที่มองว่าอายุมากแล้วเห็นไหมครับตอนนี้ยังอยู่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ยังเล่นได้ดีนะครับมีความคงเส้นคงวาแน่นอนครับฟอร์มอาจจะมีตกลงไปบ้างแต่ว่าก็ยังคงเล่นได้นะครับและเป็นตัวหลักของทีมได้ไม่ยากต้องอย่าลืมว่าระดับโทนี่โครสนะครับโอ้โห ไม่ธรรมดานะนักเตะคนนี้นะผมเชื่อว่าเขายังไงไปร่วมทีมใหม่ทีมไหนก็ตามน่าจะมีประโยชน์มากๆแน่นอนนะครับผมก็ ยังไงเอาใจช่วยโทนี่โครสนะครับกับสโมสรใหม่นะครับต้องติดตามต่อไปนะครับว่าจะเป็นทีมใดครับผม โอเคครับมาที่ข่าวสุดท้ายกันดีกว่านะครับผมก็เป็นข่าวที่อาร์เซนอลนะมีข่าวเชื่อมโยงด้วยนะครับแล้วก็เชลซีด้วยนะกำลังต้องการตัวศูนย์หน้าเกมรุกนะครับของเวสต์แฮมนะครับก็คือโมฮัมเหม็ดตูลุสนั่นเองนะครับฤดูกาลนี้ 19 นัดนะยิงไปถึง 6 ประตูนะอีก 2 แอสเซิสต์เรียกว่าฟอร์มดีมากๆเลยทีเดียวนะฮะสำหรับนักเตะคนนี้นะครับแล้วก็เป็นสโมสรใหญ่ 2 สโมสรเลยที่ต้องการตัวณเวลานี้นะครับของเวสต์แฮมนะครับผมก็เราจะเห็นว่าเยอะๆแล้วครับทีมระดับกลางตารางนะครับเมื่อสโมสรใหญ่ต้องการตัวนะครับนักเตะคนใดคนหนึ่งนะครับก็ คงทำได้แค่ขายให้ได้ราคาแค่นั้นแหละครับ แต่ยากที่จะรั้งตัวไว้อยู่นะครับผมก็ ต้องติดตามกันต่อไปครับว่าตูรุสนะครับจะได้เป็นศูนย์หน้าที่ถูกย้ายไปอยู่ทีมใหญ่จริงหรือเปล่านะครับผมว่านี่ยังเป็นข่าวที่ยังไม่ได้มีการการันตีนะครับ เป็นแค่ข่าวที่มีโคมลอยมานะครับ แล้วก็มีถูกนำเสนอออกมานะก็ต้องติดตามมาต่อไปครับ แต่ว่าฟอร์มแบบนี้ผมเชื่อนะว่ายังไงมีทีมใหญ่สนใจแน่นอนนะครับผมสำหรับตูรุสนะครับผม เป็นไงบ้างครับสำหรับข่าวสารในวันนี้ครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพจของเราด้วยนะครับ Asia Bookie Live Thailand นะครับ วันนี้ผมลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ